ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ และได้รับความนิยมมากๆนะครับ นิยมมากถึงมากที่สุดเลย นั่นคือ พระสมเด็จนะครับ วัดปากน้ำนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมหน้านางรุ่นนะครับที่ 4 ปี 2514 นะครับ ซึ่งหลวงพ่อสดจันทสโร หรือพระมงคลเทพมุนีนะครับ ท่านได้สร้างขึ้นนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์พระสมเด็จนะครับ เต็มองค์นะครับ ภายในซุ้มนะครับ ประทับบนฐานดอกบัว และก็มีลักษณะพิมพ์ทรงเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมด้านนอกนะครับพลิกมาด้านข้างและด้านหลังจารึกยันต์อักขระยันต์และมีตัวพอนะครับ หรือหลายคนอาจจะรู้จักพระสมเด็จนี้ในพระสมเด็จวัดปากน้ำหลังพอนะครับ หลังตัวพอนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมมากๆ และราคาเล่นหากันเนี่ย ก็คงไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ